สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง HU TANG เหมือนเดิมนะ แล้วก็สปอย Color Rush เหมือนเดิม แต่คลิปนี้จบแล้วนะ เอาเป็นว่าไปดูกันเถอะ จากตอนเดิมที่แล้วที่โกยูฮันเห็นรอยที่มือชเวยอนอู ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ส่วนชเวยอนอูก็ทำได้แค่แถว่าเป็นแผลจากการจัดของเมื่อวาน และพอสบตากับโกยูฮันอีกรอบ ก็เลยถามขึ้นมาว่า สีตาของโกยูฮันอะเป็นสีน้ำตาลคาราเมลหรอ และก็ขอให้ช่วยสอนสีน้ำตาลเฉดอื่นให้หน่อย โกยูฮันก็พูดสีน้ำตาลเฉดต่างๆ ขึ้นมามากมาย ระหว่างที่โกยูฮันเจื้อยแจ้วอยู่เนี่ย ชเวยอนอูก็คิดว่าตัวเขากำลังจะละลาย เพราะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของอีกคน อยากให้คอยสอนสีเคียงข้างกันตลอดไป และโกยูฮันก็หันมาเห็นชเวยอนอู นั่งมองหน้าตนเม่อๆก็เลยเอามือไปขยี้หัวเบาๆ แล้วทั้งคู่ก็พากันมาดูรูปวาดของชเวยอนอู ที่ติดบนผนังของโรงเรียน โดยมีชื่อรูปว่าโลกของแม่ โกยูฮันก็บอกว่าเวลาเขาเห็นรูปนี้แล้วเขารู้สึกเศร้า เพราะมันคือสีที่ชเวยอนอูเห็นตอนไม่มีเขา เขาอยากเข้าใจความรู้สึกของชเวยอนอู ชเวยอนอูก็เลยท่อง10สีที่แม่เคยสอนไว้ออกมา และสีที่เขาชอบมากที่สุดคือสีเทาพระจันทร์ เพราะมันเป็นสีของที่คาดผมในวันที่แม่หายไป แล้วอยู่ๆสีก็จางอีกครั้ง ทั้งที่อยู่ใกล้โกยูฮันขนาดนี้ แล้วก็เกิดอาการหน้ามืดตามมา เขาเลยเดินหนีไป เขานั่งอยู่หน้าเครื่องมือปลิดชีพตัวเอง แล้วภาพต่างๆ ก็ไหลเข้ามาในหัว ภาพที่โมโนทำร้ายโพรบ ภาพที่เจอโกยูฮันครั้งแรก ภาพที่ได้อยู่ด้วยกัน ภาพที่ไปเที่ยวด้วยกัน ครั้งที่ได้สัมผัสมือ เขากลัวเหตุการณ์ที่โมโนทำร้ายโพบจะเกิดขึ้นกับคู่ของเขา เขาไม่อยากให้โกยูฮันได้รับความทุกข์ เพราะโกยูฮันทั้งสอนเรื่องสี เปิดโลกให้เขาพบกับความสุข และสัมผัสกับความสูญเสีย เขาเลยตัดสินใจปลิดชีพตัวเอง แต่นาก็ช่วยได้ทัน และนาก็ได้ตัดสินใจย้ายโรงเรียนขายบ้านทิ้งเลย เพื่อไม่ให้ชเวยอนอูพบเจอกับโกยูฮันและเจ็บปวดแบบนี้อีก แล้วชเวยอนอูก็สังเกตรอบข้างว่ามันไม่เหมือนโรงพยาบาลเลย มันก็คือที่ใดที่หนึ่งนั่นแหละ และนาก็มั่นใจว่าไม่มีใครรู้ที่อยู่ของชเวยอนอูแน่นอน ชเวยอนอูก็ต้องกลับมาอยู่ในโลกสีเทาของตัวเองเหมือนเคย เขาต้องกินยาพวกนี้ทุกวันเพื่อให้ลืมโกยูฮัน แต่มันก็ยากหน่อยอะเนาะ เพราะแต่ละวันของชเวยอนอูก็มีไว้เพื่อคิดถึงโกยูฮัน พอพึ่งยามากๆก็เริ่มเห็นภาพหลอน แต่เขาก็ดีใจเพราะเขาได้เห็นสีจากภาพหลอนนั้น ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดหน้าต่างดู เปิดออกดู โอ้โกยูฮัน โกยูฮันหาชเวยอนอูเจอได้ไงก็ไม่รู้ ชเวยอนอูเองก็ไม่เชื่อ คิดว่าตัวเองฝัน โกยูฮันเลยเปิดแมสออก แล้วก็ทำให้รู้ว่าใช่เลย แล้วโกยูฮันก็ไม่ได้จะมาหาเขาเฉยๆหรอกนะ จะพาเขาหนีไปที่ทะเล ก็เพราะว่าตอนอยู่ห้องพยาบาลในวันนั้น สีของกางเกงที่ชเวยอนอูถามถึง โกยูฮันอยากให้เห็นของจริง และก็ด้วยความที่มันดึกแล้วด้วยนะ ก็เลยมาพักกันที่โรงแรม โกยูฮันนอนพื้นส่วนชเวยอนอูนอนเตียง โกยูฮันก็ตัดพ้อว่าเขาอยากนอนเตียงเดียวกันกับชเวยอนอู ทั้งที่ชเวยอนอูก็ชอบเขานะ และก็สารภาพออกมาว่า เขาชอบเวลายอนอูเห็นสีสัน เอื้อมมือราวกับเด็กเล็ก เวลาสอนสีปากนายก็เผยออก ชอบหน้านายเวลาตื่นเต้น ชอบที่นายบอกปัดเวลาโดนแซว นายพยายามจะไม่ให้ใจกับใคร พยายามตีเนียนเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นกับคนอื่น สีหน้าแบบเดียวกับฉันตอนนี้เลย สรุปก็คือชอบมากเลยเนาะ แล้วก็สารภาพอีกเรื่องว่าเขาก็หนีมาเหมือนกัน และลาออกจากการเป็นไอดอล ชเวยอนอูก็รู้สึกผิดว่าเป็นเพราะตัวเองหรือเปล่า โกยูฮันก็บอกว่าไม่เกี่ยว เพราะเขาคิดเรื่องนี้มาสักพักแล้ว และระหว่างที่ชเวยอนอูแสดงความเป็นห่วงโกยูฮัน โกยูฮันก็เผลอตาไม่ได้เลย ตีเนียนจะนอนกับเขาอีก ชเวยอนอูเลยผลักกลิ้งลงไปนอนกับพื้นเลย โกยูฮันก็สงสัยว่าทำไมนอนไม่ได้ล่ะ ชเวยอนอูก็ตอบไม่ได้ เลยตุ๊บป่องคุมโปงหนีเลย เช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็ยืนดูวิวทะเลสวยๆด้วยกัน ชเวยอนอูก็บอกว่าตอนเด็กๆอ่ะเขาไม่เข้าใจเรื่องฟองคลื่นเลย แต่พอโตขึ้นมาก็รู้ว่าเป็นแค่ฟองอากาศไม่ได้มีอะไรมากมายเลย โกยูฮันเลยหยอดว่าแต่เวลาฉันอยู่กับนายทุกอย่างล้วนมีความหมายนะ อีเสียววะ ชเวยอนอูบอก แล้วก็วิ่งไล่จับกันแบบงุ้งงิงงุ้งงิง พอเล่นกันจนเหนื่อยก็มานั่งดูวิวทะเลด้วยกัน โกยูฮันก็ให้ความรู้เรื่องสีกับชเวยอนอู แล้วก็ท่องเฉดสีต่างๆให้ฟัง ชเวยอนอูก็ทึ่งว่าโกยูฮันจำทั้งหมดนั่นได้ไง แค่นึกถึงนายก็ง่ายแล้วโกยูฮันตอบ ชเวยอนอูก็ขอตัวไปคุยกับน้าเพราะกลัวน้าเป็นห่วง และก็ได้รู้ว่าครอบครัวของโกยูฮันจะระเบิดลงแล้วที่หนีออกมาแบบเนี้ยและโปรไฟล์ครอบครัวของโกยูฮันก็ไม่ธรรมดา แม่เป็นสสพี่สาวเป็นผู้พิพากษา พี่ชายเป็นทหาร พ่อเป็นประธานแทจงกุ๊บรู้แบบนี้ชเวยอนอูก็หวั่นใจนะ กลัวว่าจะโดนจับ แต่โกยูฮันมีหรือจะสนใจอ่ะออนเขาพาไปกินข้าว ดีดาขั้นสุด พอกินข้าวเสร็จก็มานั่งกินลมชมวิวกันสองคน แชร์ความคิดเห็นกันไปเรื่อย โกยูฮันก็ดูกังวล เพราะว่าทั้งน้าของชเวยอนอูและแม่ของเขาเนี่ยไม่อยากให้อยู่ด้วยกัน เพราะกลัวชเวยอนอูลักพาตัวโกยูฮัน เขาเลยตัดสินใจ พาชเวยอนอูหนีมาที่นี่ และอยู่ๆชเวยอนอูก็สารภาพว่าชอบโกยูฮัน แต่ก็ยังกังวลว่าจะเผลอทำร้ายโกยูฮัน โกยูฮันเลยสารภาพว่าเขาเป็นโรคจำหน้าคนไม่ได้ เขาจำคนจากน้ำเสียงท่าทางการเดินเสื้อผ้าอุปนิสัย แต่พอเป็นชเวยอนอูเขากลับแยกออก เป็นครั้งแรกที่เขาจำใบหน้าคนได้ พอเขาสบตากับชเวยอนอูเห็น color moving ในตา เขาก็จำหน้าชเวยอนอูได้ทันที เวลาที่ชเวยอนอูไม่อยู่ เขานึกหน้าอยู่หลายครั้งก็นึกไม่ออก ต้องได้เห็นหน้าเท่านั้นถึงจะมั่นใจว่าเป็นชเวยอนอูจริงๆ ก็ไม่รู้บรรยากาศพาไปหรือใจพามาทั้งคู่ก็ กัน และรอบเดียวมันจะไปพออะไรเล่า ก็อีกรอบสักหน่อย พอตกเย็นหลังจากโกยูฮันคุยกับที่บ้านเสร็จ ก็ออกมาบอกชเวยอนอูด้วยความดีใจว่า ถ้ายอมกลับบ้านวันนี้ที่บ้านจะยอมลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทั้งคู่ก็กอดกันด้วยความดีใจ นี่มันข้าวเที่ยงของผมนะ ของผมกับยูฮัน ชเวยอนอูดุนาที่กำลังหยิบข้าวของตนที่ปั้นอย่างดีเข้าปากงำงำงำเพราะว่าน้อยใจว่านี่นาทั้งคนนะ ยังไม่ทำให้แบบนี้เลย ชีวิตของชเวยอนอูตอนนี้ก็ happy สุดๆ พอเห็นคู่รักคู่อื่นอยู่ด้วยกัน ชเวยอนอูก็เลยคิดว่า แค่พวกเขาทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ชีวิตก็ปกติสุขเหมือนคนทั่วไปแล้ว เหมาะสมกันที่สุด ณที่โรงเรียน โกยูฮันก็จำหน้าจองจูแฮงไม่ได้ และชเวยอนอูก็ดันมาเห็นฉากนั้นพอดี พอชเวยอนอูเข้าไปคุย จองจูแฮงก็เผลอหลุดปากว่าเรื่องเนี้ยเขารู้กันทั่วโรงเรียนแล้ว 2 4 6 7 คือเลขรหัสกรประตูบนดาดฟ้าที่คุณปู่ของคังมินแจกระซิบมาบอก และยังเป็นที่ที่โกยูฮันกับชเวยอนอูจะไปเดทด้วยกัน ทั้งคู่ก็จับมือกันวิ่งเพื่อไปบนดาดฟ้าอย่างมีความสุข จบแล้วนะ ชอบกันไหมเอ่ยถ้าไม่ชอบตรงไหนก็ติกันได้นะคะ และถ้าชอบมากๆ และเห็นใจเด็กตาดำๆคนนี้แล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เอ้ย และอยากให้สปอยอะไรก็เมนไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปและบาย